สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ ที่สวยๆที่อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ สุพรรณบุรีแปลงนี้เนื้อที่เจ็ดไร่ค่ะ เสนอขายเพียงราคาไร่ละ ห้าแสน บาทค่ะ ที่แปลงนี้เป็นทำเลนะคะ ด้านหน้าติดถนนลาดยางสัญจรไปมาสะดวกสบายทำการค้าการขายได้นะคะละแวกข้างๆเนี่ยเป็นห้องเช่าเป็นตึกหมดแล้วนะคะ ที่แปลงนี้ยังเป็นสวนมะม่วงอยู่ค่ะ สามารถทำการเกษตรได้ค่ะ มีน้ำไฟพร้อมค่ะ หรือว่าท่านจะปลูกบ้านพักตากอากาศก็เลิศมากๆค่ะ ที่แปลงนี้ทำเลทองมากๆค่ะทำห้องเช่าก็ได้นะคะ ที่แปลงนี้ติดถนนลาดยางประมาณร้อยเมตรนะคะ เนื้อที่เจ็ดไร่แต่ติดร้อยเมตรถือว่าเยอะอยู่นะคะ ราคานี้เบาๆมากเลยค่ะ เจ้าของต้องการขายด่วนค่ะ ที่แปลงนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะ หากท่านสนใจที่จะทำธุรกิจ หรือทำไร่ทำสวนทำนาได้หมดนะคะ ที่ขึ้นอยู่กับสภาพที่นะคะถูกแพง ขอให้ท่านพิจารณาก่อนซื้อทุกแปลงนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้เลยนะคะ ที่แปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลกระเสียวอำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ หากท่านสนใจติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ ท่านจะไม่พลาดการติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ